อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของอาหารและพลังงานที่เหมาะสมกับเพศและวัยนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วมานะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนทำใบงานในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ แล้วก็ให้นักเรียนแยกประเภทสารอาหารในแต่ละในแต่ละหมู่นะคะ คุณครูได้ดูแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนตอบได้นะคะ เก่งมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็ยังคงเป็นในบทที่หนึ่งนี้แหละนะคะ เกี่ยวข้องกับอาหารนะคะ ก็คือเรื่องของอาหารและพลังงานที่เหมาะสมกับเพศและวัยนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทบทวนนะคะ ประเภทและประโยชน์ของสารอาหารในแต่ละหมู่นะคะ คือเช่นโปรตีนนะคะ ถ้าโปรตีนเนี่ยประโยชน์ของโปรตีนให้อะไรบ้าง โปรตีนนะคะจะให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ โปรตีนนักเรียนดูนะคะว่าโปรตีนให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ ให้ไหมให้ โปรตีนทำให้ร่างกายเจริญเติบโตใช่หรือไม่อ่ะใช่นะคะ โปรตีนที่สำคัญก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ แล้วก็ ให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงไม่มีโรคนะคะมาต่อไปมาดูหมู่ต่อไปคือหมู่คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้าง คาร์โบไฮเดรตมี เป็นกลุ่มของข้าวเผือกมันขนมปังใช่ไหมคะอ่าส่วนใหญ่นักเรียนตอบได้นะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะก็จะให้ประโยชน์เหมือนกับโปรตีนแต่ต่างกันตรงที่คาร์โบไฮเดรตนะคะจะไม่ไม่ช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเรานะคะ มาดูต่อไปหมู่ต่อไปก็คือเกลือแร่นะคะ เกลือแร่คือกลุ่มของพวกผักนะคะ ผัก ส่วนใหญ่นักเรียนก็ตอบถูกนะคะ เมื่อวันก่อน ใบงานของนักเรียนนะคะ ก็ ผักอืมนะคะ ผักเนี่ยนะคะจะมีประโยชน์ก็คือทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่มีโรคนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ช่วงของโควิดนะคะ ไข้หวัด นะคะ ช่วงของไข้หวัดป้องกันหวัดได้ด้วยการกินผักนะคะ และเช่นกันก็คือหมู่ของวิตามินนะคะ ก็ให้ร่างกายเจริญเติบโตและทำให้ร่างกายของเราไม่มีโรคนะคะ ส่วนหมู่ต่อไปก็เป็นหมู่ของไขมันนะคะ ไขมันเนี่ยจะให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ จะให้การทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และ ทำให้ร่างกายไม่มีโรคเช่นเดียวกันนะคะ และต่อไปที่สำคัญนะคะ เป็นกลุ่มของสารอาหารนะคะ เป็นสารที่สำคัญต่อร่างกายของเราก็คือน้ำนะคะ ให้ร่างกายเจริญเติบโตและทำให้ร่างกายของเราไม่มีโรคนะคะ ส่วนนี้คือทบทวนนะคะ ต่อไปมาดูในเรื่องของ อ่าทบทวนต่อไปนี้นะคะ ถ้าสารอาหารในแต่ในทั้งห้าหมู่และรวมทั้งน้ำอีกนะคะ แบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะก็คือสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะคือสารอาหารที่ต้องผ่านกระบวนการย่อยก่อนนะคะเวลาเรากินนะคะก็คือร่างกายต้องย่อยนะคะก่อนที่จะเอาไปใช้ประโยชน์นะคะคือพวกของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันและสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานแก่ร่างกายคือสารอาหารเนี่ย ไม่ให้พลังงานแต่แต่ร่างกายแล้วแต่ร่างกายนี่ขาดไม่ได้นะคะสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยที่หลายๆขั้นตอนนะคะได้แก่วิตามินแร่ธาตุและก็น้ำนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของวันนี้นะคะที่คุณครูจะให้เราไปเรียนกันก็คือเรื่องของอาหารและพลังงานที่เหมาะสมกับเพศและวัยเห็นไหมคะ อาหารเนี่ยเราต้องทานให้เหมาะสมแล้วก็ให้ถูกต้องแล้วก็ให้ถูกกับวัยของเราด้วยนะคะดูนะคะว่าวัยเด็กนะคะซึ่งนักเรียนนะคะจะอยู่ในช่วงของวัยเด็กนักเรียนในวัยเด็กเนี่ยนักเรียนต้องได้รับอะไรนักเรียนต้องการโปรตีนที่สูงเพราะร่างกายของนักเรียนกำลังเจริญเติบโตนะคะส่วนคุณครูเนี่ยอยู่ในวัยของผู้ใหญ่นะคะคุณครูต้องการไขมันและคาร์โบไฮเดรตในการทำงานนะคะ โปรตีนก็ต้องการเช่นกันนะคะ อ่าต่อไปคนวัยชรานะคะวัยชราต้องการโปรตีนวิตามินเกลือแร่เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะส่วนหญิงตั้งครรภ์แม่ของเราที่ตั้งครรภ์น้องอยู่นะคะก็คือต้องการอาหารทุกประเภทสูงกว่าทุกวัยเพื่อนำไปใช้ในการเลี้ยงทารกในร่างกายนะคะ นักเรียนดูนะคะว่า ความต้องการพลังงานที่ร่างกายต้องการในแต่ละในแต่ละวันนะคะแบ่งเป็นตารางในหนึ่งวันนะคะในหนึ่งวันนะคะแบ่งเป็นเพศและวัยนะคะมีอายุชัดเจนนะคะ ดูถ้านักเรียนเด็กนะคะเด็กหญิงเด็กชายที่มีอายุระหว่าง หนึ่งขวบถึงแปดขวบนะคะน้ำหนักตัวอยู่ต้องน้ำหนักตัวเท่านี้นะคะพลังงานที่ต้องการก็คืออยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะส่วนถ้าเป็นนักเรียนซึ่งนักเรียนอยู่ชั้นป หก ใช่ไหมคะคือช่วงนี้นักเรียนชายนะคะน้ำหนักของนักเรียนนะคะ ถ้าน้ำหนักเฉลี่ยที่สามสิบสามกิโลกรัมนะคะนักเรียนต้องได้รับพลังงานอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะ อ่า ต่อไปถ้าดูนักเรียนสังเกตดูนะคะนั่นคือนักเรียนนี่คือนักเรียนชายต่อไปนักเรียนหญิงผู้หญิงนะคะผู้หญิง อ่าผู้หญิง อายุประมาณตั้งแต่หนึ่งเก้าขวบนะคะถึงสิบสองขวบนะคะสอง สิบสองปีนะคะอ่าน้ำหนักของผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายนิดหน่อยนะคะนี่คือน้ำหนักเฉลี่ยที่ต้องอยู่ในเกณฑ์นี้นะคะอ่าใครน้ำหนักเกินบ้าง อืมนักเรียนดูนะคะพลังงานที่ต้องการต่อวันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่นะคะซึ่งนักเรียนต้องรับประทานให้ถึงประมาณเท่าปริมาณนี้นะคะแล้วก็ ต้องถึงแล้วก็ต้องไม่ต่ำกว่าและต้องไม่สูงกว่า จนมากเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพลังงานที่สะสมในร่างกายเหมือนคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะความต้องการพลังงานความต้องการพลังงานที่ร่างกายคนได้รับหนึ่งวันนะคะก็คืออะไรบ้างที่ที่ร่างกายต้องได้รับหนึ่งวันนะคะ แบ่งเป็นพวกข้าวผักผลไม้เนื้อสัตว์นมก็คือข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตผักผลไม้วิตามินเกลือแร่เนื้อสัตว์เป็นอะไรคะเนื้อสัตว์ก็จะมีในเนื้อสัตว์ก็จะมีอะไรคะ ในเนื้อสัตว์มีอะไรคะมีโปรตีนและไขมันใช่ไหมคะแล้วก็นมก็จะเป็นโปรตีนนักเรียนดูนะคะ ถ้าเมื่อกี้ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลนะคะก็คือในหนึ่งวันนักเรียนต้อง ต้องได้ข้าวอยู่ที่แปดทัพพีทั้งสามมื้อนะคะไม่ใช่มื้อละไม่ใช่มื้อละแปดทัพพีนะคะทั้งสามมื้ออืม มื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นผักต้องได้สี่ทัพพีนะคะอ่าผลไม้ต้องได้สามทับอ่าผลไม้ต้องได้สามส่วนอ่านะคะเนื้อสัตว์ต้องได้หกช้อนโต๊ะ เรากินเยอะเรากินเกินไหมหรือกินไม่พอนักเรียนคิดวิเคราะห์นะคะนมนักเรียนต้องได้รับวันละสองแก้วอ่าถ้าคุณครูทุกวันนักเรียนได้ทานนมไหมคะอ่าเดี๋ยวถ้าคุณครูแจกนมให้นักเรียนนะคะ นักเรียนทานนมด้วยนะคะวันละ วันละสองแก้วนะคะอ่านี่คืออยู่ในช่วงอายุของนักเรียนนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่นักเรียนต้องได้รับประมาณนี้ไม่ลดไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปนะคะเพื่อร่างกายของเราจะได้เจริญเติบโตสมวัยและก็ถูกกับ ถูกกับเพศของเรานะคะเราจะได้มีร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ร่างกายสมบูรณ์ไม่มีโรคนะคะอินชาอัลลอฮ์นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ อืม อ่ามาดูต่อไปเป็นเรื่องของธงโภชนาการนะคะนักเรียนดูดูในเนื้อหาในหนังสือนักเรียนดูได้ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ธงโภชนาการคืออะไรล่ะธงโภชนาการธงโภชนาการคือภาพจำลองสัดส่วนอ่าภาพภาพจำลองสัดส่วนที่แนะนำให้คนไทยบริโภคในหนึ่งวันนะคะจัดทำโดยกรมอนามัยนะคะกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คือธงโภชนาการเนี่ยจำลองว่าในหนึ่งวันนะคะคนไทยต้องกินอะไรนะคะในสัดส่วนแค่ไหนนักเรียนดูนะคะธงโภชนาการจะเป็น ธงทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะก็คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้จั่วของมันก็คือจะอยู่ข้างใต้นะคะฐานจะอยู่ข้างบนตรงนี้ส่วนที่นักเรียนต้องกินให้มากก็คืออะไรคะข้าวแป้งนะคะต้องกินให้มากที่อ่า ควรกินปริมาณมากที่สุดเพื่อจะให้สารเพื่อเอ่อจะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นพลังงานเราจะได้มีแรงในการทำงานมีแรงการเรียนหนังสือการทำการบ้านนะคะช่วยงานพ่อแม่นะคะ อ่าต่อไปรองลงมาที่นักเรียนต้องทานให้มากกว่าแป้งและแป้งและ ข้าวและแป้งก็คือกลุ่มของ พืชผักผลไม้นะคะกินรองลงมานะคะจะให้สารอาหารพวกไหนคะ พวกวิตามินเกลือแร่และใยอาหารนะคะวิตามินเกลือแร่ใยอาหารเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะทำให้เราไม่ขาดสารอาหารนะคะและใยอาหารนี่นะคะนักเรียนจะช่วยให้เราขับถ่ายได้คล่องนะคะ อ่าต่อไป ถัดลงมาก็คือเนื้อสัตว์ถั่วนมก็คือพวกของโปรตีนนะคะ อ่าต้องกินปริมาณพอเหมาะจะให้สารอาหารเป็นโปรตีนและเกลือแร่นะคะจะก็มีในในถั่วก็จะมีพวกของ เกลือแร่บางประเภทนะคะและที่นักเรียนต้องทานให้น้อยที่สุดก็คือกลุ่มของน้ำมันน้ำตาลและเกลือกลุ่มเหล่านี้ทำไมเราต้องกินน้อยนะคะนักเรียน สามอย่างนี้ถ้าทำให้เกิดโรคนะคะต่อไปเราโตขึ้นเราเป็นผู้ใหญ่ถ้าเราทานเยอะๆกลุ่มนี้นะคะเราทานในปริมาณมากเกินไปก็คือมากกว่าความจำเป็นของร่างกายของเรานะคะจะทำให้เราเป็นโรคอะไรเอ่ยความดันโลหิตสูงโรคเบาหวาน นะคะอื่นๆมากมายนะคะน้ำ นะคะอ่าน้ำตาลก็คือพวกหวานใช่ไหมคะเกลือพวกเค็มๆพวกที่มีโซเดียมนะคะน้ำมันไขมันต่างๆทั้งไขมันพืชไขมันสัตว์จากเนยต่างๆนะคะก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราทานมากเกินไปเกินกว่าความจำเป็นของร่างกายนะคะก็จะทำให้ เราเนี่ยจะมี ปริมาณของน้ำตาล ที่สูงกว่าเกณฑ์เกลือที่สูงกว่าเกณฑ์แล้วก็น้ำมันที่ น้ำมันหรือพวกของไขมันนะคะที่มากกว่าเกณฑ์ที่ร่างกายของเราต้องการและจะและมันก็จะไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะอย่างที่สะสมในเส้นเลือดใต้ผิวหนังของเรานะคะทำให้เกิดโรคอื่นตามมาได้นะคะเช่นโรคอ้วนนะคะ อ่าทีนี้คุณครูก็ นำเสนอ ถึงธงโภชนาการนะคะแล้วก็ให้นักเรียนกลับไปศึกษานักเรียนศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนได้นะคะ อ่านะคะ ถ้านักเรียนไม่ไม่เข้าใจหรืออยากจะสอบถามคุณครูในส่วนไหนนักเรียน สามารถสอบถามได้เลยในไลน์ส่วนตัวคุณครูหรือในไลน์ห้องนะคะ การบ้านนะคะต่อไปก็คือการบ้านอืมนี่ไง ให้นักเรียนทำกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องอาหารสารอาหารและพลังงานนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ที่คุณครูแจกไปแล้วนะคะหน้า ยี่สิบหก ถึงหน้า สามสิบ นะคะทำแล้วนักเรียนก็ ดูนะคะมันมีทั้งหมด กี่ข้อใหญ่มีทั้งหมด เจ็ดข้อใหญ่นะคะนักเรียนค่อยๆทำอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนนะคะ ประกอบกับในหนังสือแบบฝึกหัดนี้ก็มีส่วนที่เป็นเนื้อหาให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ มา นำเสนอสอนให้นักเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะในชั่วโมงถัดไปนะคะ อะไรนักเรียนก็สอบถามคุณครูได้ในไลน์นะคะ สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์